เคล็ดลับสำคัญในการซื้อเพชรเหลี่ยม Heart and Arrow ทุกวันนี้นะครับใครๆซื้อเพชรนะครับถ้าพอมีความรู้หน่อยเนาะ request กันหมดทุกคนนะครับว่าถ้าซื้อเพชรอยากได้เพชร Heart and Arrow ก็คือว่าถ้าเอา Heart and Arrow ลูปกล้องเฉพาะทางส่องไปที่เพชรหน้าเพชรจะขึ้นเป็นลูกศร 8 ดวงฝั่งทางก้นเพชรจะเป็นหัวใจ 8 ดวง หลายๆท่านก็คงพึงพอใจกันแค่นี้เฮ้ยฉันเห็นแค่มีลูกศรฉันเห็นแค่มีหัวใจแค่นี้ฉันโอเคแล้วฉันพร้อมจ่ายเพื่อความเป็น Heart and Arrow แต่จริงๆแล้วมันมีเลเวลและระดับของ Heart and Arrow ว่านั่นเป็น H and A หรือ Heart and Arrow ที่สวยหรือไม่สวยเพชร Heart and Arrow เกิดจากการเน้นการเจียระไนในเรื่องของความสมมาตรในระดับไมโคร เพิ่มความสุดในการเจียเข้าไปเพื่อประดิษฐ์เหลี่ยมเหล่านั้นเมื่อใช้กล้องเฉพาะทางส่องก็จะเห็นเป็นลูกศรกับหัวใจ แต่สิ่งสำคัญไม่แพ้กันนะครับที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปก็คือว่าเพชรมันมีสัดส่วนของมันอยู่ body ของเพชรนั้นมันมีองค์ประกอบหลายอย่างเช่นหน้าเพชรกว้างเกินไปไหมมุมคาวหนาเกินไปหรือบางเกินไปก้นเพชรลึกเกินไปหรือก้นเพชรตื้นเกินไปมีผลเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ Heart and Arrow นั้นผิดเพี้ยนและดูสวยน้อยลง วิธีดู Heart and Arrow ที่สวยที่สุดนะครับให้ดูความ perfect เพราะนี่มันคือเรื่องของความสมมาตรของเหลี่ยมเจียระไนนะครับเมื่อเราใช้กล้องส่องเข้าไปมองไปที่จุดโฟกัสตรงกลางคุณจะเห็นรูตรงกลางมันจะมีลักษณะเหมือนดอกไม้แฉกต่างๆที่เกิดขึ้นจะต้องเป๊ะจะต้องสมมาตรทำมุมเท่ากันจะต้องมีการเว้นระยะเท่ากันนั่นคือความ perfect แต่ถ้ามันสวยน้อยลงต้องดูยังไงวิธีไม่ยากเลยนะครับคุณก็แค่ส่องไปแล้วก็ดูนะว่าความสมมาตรกับความเป็นระเบียบในแฉกต่างๆเหลี่ยมต่างๆมันลดน้อยลงมันเป็นระเบียบน้อยลงถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้แสดงว่านี่คือการเจียระไน Heart and Arrow ที่มันไม่ perfect สุดท้ายเพชร Heart and Arrow มันก็มีระดับการเจียระไนแบบแย่ๆหยาบๆเวลาคุณไปซื้อถ้าคนขายเขาส่องให้ดูหรือคุณดูแล้วเฮ้ยคุณก็ดีใจแล้วว่าฉันเห็นแล้วลูกศร8แฉกฉันเห็นแล้วหัวใจ8ดวงโอ้ว้าวฉันเชื่อแล้วเป็นเพชร Heart and Arrow ถ้าคุณมองแค่นี้คุณอาจจะได้เพชร Heart and Arrow ที่มันคุณภาพต่ำก็เป็นได้